สวัสดีครับ ผมนายเจนวิทย์ ผลิศักดิ์ สาธารณสุขอำเภอหัวหิน จากโครงการขับเคลื่อนเพื่อหาแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ให้ประชาชนชาวหัวหินเรามีความสุขนะครับ ซึ่งหลังจากมีการรีเอ็กซเรย์จากทางตำรวจปกครอง และก็ผู้นำชุมชนนะครับ ก็จะมีกระบวนการที่จะนำมาบำบัดรักษาสำหรับผู้ที่เป็นผู้ใช้ยาเสพติดนะครับ ซึ่งอำเภอหัวหินนะครับ จะมีศูนย์คัดกรอง ผู้ติดยาเสพติดอยู่ทั้งสิ้น สิบ ศูนย์นะครับ ซึ่งเมื่อพบผู้ที่ใช้สารเสพติดนะครับ ตรวจพบว่ามีการใช้สารเสพติด ทางตำรวจและปกครองจะส่งมา เพื่อคัดกรองที่ศูนย์ทั้ง สิบ ศูนย์นะครับ ศูนย์ทั้ง สิบ ศูนย์ก็จะมีการแยกผู้ป่วยครับ เป็นผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดนะครับ เป็นสีเหลือง สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับ สำหรับ เขียวเหลืองนะครับ ก็จะทำการบำบัดโดยชุมชนในกระบวนการ ซี บี ที เอ็กซ์ นะครับ สำหรับสีแดงก็จะทำการรักษานะครับที่โรงพยาบาลหัวหินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกหลานของเรานะครับ ที่ใช้ยาเสพติดนะครับ ตรงนี้นะครับเราไม่ได้ถือว่าท่านมีความผิด เพราะว่าผู้ที่ใช้ยาเสพติดเราถือว่าเป็นผู้ป่วย เพราะนั้นส่งตัวมาทำการรักษานะครับ ทางด้านสาธารณสุขเรามีความพร้อมนะครับ ก็วางใจได้ครับผม ขอความร่วมมือนะครับ ชาวหัวหินทำการตรวจเพื่อค้นหาสารเสพติดกัน ทุกคนนะครับผมขอขอบคุณมากครับ